ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย
ช่วงนี้แหละครับกับเขาคนนี้ครับน้องพีทีเด็ดนะครับ
นี
วันนี้น้องพีทีเด็ดจะมีเรื่องราวอะไรเด็ดๆมาฝากครับ
่
ครับ
น้องพี
นี่อะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับ
เด็กภาพเป็นภาพเด็ก
เป็นภาพเด็กๆเขา
อ๋อ
ๆแบบสนุกสนุกใช่ไหม
ทำกัน แบบสนุกสนุก
อ่ะภาพแรกอะไร
อ๋อ
ภาพแรก
เนี่ยเดี๋ยวก่อนเป็นภาพเด็กๆแล้วเกิดอย่างพี่เบนซ์เนี่ยไปถ่ายภาพแบบนี้บ้างได้ไหมครับ
ไปถ่ายภาพนูดนะครับ
ว้าว
รู้จักนูนด้วยเหรอ
ถ่ายนู้นเลยเหรอพี่ถ่ายมากไม่ได้เหรอครับ
ภาพนูด
ถ้าอย่างนี้ถ่าย
แต่พี่เบนไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ดำ
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
ขอโทษก่อนเลยนะดำพี่เบนซ์
แหม ดำแต่ว่ามันเปิดออกมามันก็ต้องมีแดงมั่งละ
เน่
อะไร
ปากไงปากแดงเปล่า
เดี๋ยวเธอ
มาดูรูปเด็ดๆของน้องปีกันรูปแรกเป็นอะไรเอ่ยน้องปี
เรามาดูรูปกันดีกว่า
แปว
ดึงออกเป็นลายพิศัก
เป็นนูดใช่ไหม
เป็นภาพนูด
โอ้โห
อ๋อนูดแบบเด็ก
เด็กผู้หญิง
นูดแบบเด็กๆ
น่ารักเนาะ
ๆนี่ เขาถ่ายทำไมเนี่ย
อยากรู้เหรอไปถามเขามา
ครับ เอาภาพอื่นเลยภาพอื่นเลย
ก็เขาก็ถ่ายเอาไว้ดูไงเหมือนตอน
รูปเด็ก
ภาพนี้เขายืนบนไหนครับให้ทาย
เด็กๆ
ให้ยืนเขายืน
ๆบนถนน
บนถนน
อืม
ผิด
ผิด
อยู่บนอะไรครับ
อยู่บนอะไรเปิดดูสิ
ยืนบนลัง ปิ้ว
โอ้อยู่บน
อ๋อ
พูดกันครับเขาทราย
นี่อะไร
เขานอนอยู่
นี่พี่เขาบอกว่าเขาหลับก็พอแล้ว
เออ เขานอนอยู่
เขานอนอยู่
เป็นรูปที่ถ่ายสนุกสนุกแล้วอีกรูปหนึ่งอะไร
รูปต่อไป
ให้ทายเขาร้องไห้เพื่อจะแต่งแบบตัวไหน
เขาอะไรของมันวะ
โห
ยังไงวะ
แต่งตัวแบบไหนเหรอลูก
อ๋อเขาร้องไห้เพื่อจะแต่งตัวแบบไหนเขาอยากเป็นกระต่าย
แบบไหนอะ
ไม่ใช่ผิด
ไม่ใช่
อยากเป็นอะไรครับ
เขาอยากเป็นอะไรเอ่ยดูดิหนึ่งสองแปว
อ๋อใส่เสื้อกับกางเกงในสีขาวเหมือนกันอยากเป็นงี้
อ๋อเลียนแบบกัน
อ๋อจบไปละหนึ่งรูป
อยากเป็นวัยรุ่นอยากเป็นวัยรุ่น
หนึ่งเลย
รูปต่อไป
เฟล
แฟลนี่อะไรมึงเนี่ยแฟล
รู้ว่าทำอะไรอ่ะปิด
นี่อะไรเอ่ย
ให้ทายเขาระบายสีไงแต่เด็กคนอื่นเขาระบายสีในสมุด
อ๋อ
อ่า
แต่เขาไม่ได้ระบายสีในสมุดนะครับ
เขาระบายสีกับอะไรใช่ไหม
มาดูกัน
ระบายสีกับเฮ้ยทายก่อนดิ ระบายสีกับลูกโป่ง
ผิด
ไม่ใช่อะ
อืไม่รู้อ่ะของเล่นของเล่น
หน้า
หน้าคน
อ่ะ
ใช่ไหม ฟิวเฉลย
เกือบถูกนะครับ
แต่ไม่ใช่
ตายแล้วลูก
โทษสงสารเด็ก
ดำหมดเลยอ่ะ
ดูสิไประบายสีกับน้องเขา โอ
พอนี่
สงสัยจะรักกันมากนะคู่นี้นะ
ตาไม่บอดนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เนี่ยที่ดำไปเนี่ยบอดแล้วนะ
ไม่ใช่เขาระบายสีกับน้องเขาเล่นๆกันอะ
มาอันนี้
อะไรอันนี้อะไร
นี่น่ารักจัง
เขานั่งตรงไหนครับ
อ่ะโถเอ้ยมองนี่เขาก็รู้แล้วนี่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ลักษณะนี้รู้เลยไม่ต้องทายเลยเนี่ย
อะไรอ่ะเนี่ยรู้แล้ว โถ โถ โถใส่อาหาร
ไม่ใช่โถใส่อาหาร
โถอะไร แปว
เฮ้ย
ไอ้
นี่มันนึกว่านั่งแบบนั่งข้างบนนี่นั่งไปเลยเหรอ
ดูดิมันโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ย
โถส้วมนั่งกับโถส้วม
นี่ผมไม่เคยอึเป็นรูปเด็กขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ลุงสั่ง
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจับหลานไปถ่ายอย่างนี้บ้างดีกว่า
โชคดีไม่กดชักโครก
อ๋อโชคดีไม่กดชักโครกไม่งั้นหายไปด้วยเลย
น่ารักจัง
แล้วรูปอะไรรูปอะไรต่อ
หมกแล้ว
ดูรูปนี้รูปนี้สุดท้ายสวยรูปนี้รูปใครดูดิ
เฮ้ย
งงเอาใครเนี่ย
น้องตาย
คุณแม่ก่อนเหรอ ตกใจเนี่ยตกใจแล้วทีแรกเนี่ย
ไม่ต้องทำก็เหมือนอยู่แล้วลุงศักดิ์
เอาอย่างนี้ครับ เห็นเดี๋ยวนี้เลิกกลัวแล้วใช่ไหมครับพี่สาย
กลัวอยู่ครับ
นี่ถามจริงๆน้องพีถามจริงๆอ่ะถ้าตัวเนี้ยมาจริงๆกลัวไหม
กลัว
เนี่ยเริ่ม
ไม่รู้ว่ามาเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย
เริ่มระแวง
ไม่มาไม่มาไม่มาครับไม่มา
เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวจะกระทืบเดี๋ยวนี้
สากไปหลอกเด็ก
ไม่มาไม่มาลูก
ไม่มาปิดไว้ปิดไว้
เอาอย่างนี้ปิดไว้เลย
ปิดไว้แล้วลูก
เก็บเลยไม่มา
เก็บแล้วลูกเก็บแล้ว
เอาอีไซมาทำไม
ไม่มาครับไม่มาไม่มา
ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่มาไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มาลูกไม่มา
น้องพีทีเด็ดจริงๆวันนี้นอกจากจะให้เราขำแล้วยังร้องไห้ได้ในเวลาเดียวกัน
น้องพีทีเด็ดต้องไม่กลัว
ไม่กลัว
จริงๆแล้วไม่กลัวใช่ไหมลูก
กลัว
เอาครับ
ก็เด็กเขากลัวเขาก็กลัว
กลัวไปแต่วันนี้ไม่มา
ครับผม
นี่ถามจริงๆระหว่างเจอทรายกับเจองูเนี่ยจะตีอะไรก่อน จะตีทรายหรือจะตีงูก่อน
ไม่มา
ไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มา
ไม่พูดละ
เอาอะไรครับ
เอาไปเดี๋ยวจะฆ่ามึงเลยเดี๋ยว
ไม่
อาทิตย์นี้นะครับน้องพีก็มีเรื่องเกี่ยวกับเด็ก
เด็ก
เด็กเด็ดมาฝาก
มาฝาก
อาทิตย์หน้าไม่ทราบว่าน้องพีจะนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับต้องคอยติดตามช่วงนี้ให้ดีครับน้องพีทีเด็ดครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะมีเรื่องเด็ดๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะเขียนมานี่ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ข้างล่างนี่ครับ
เขียนมาเลยนะคะ
นะครับ
เราจะได้เผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะคะ
เอามาแบบเด็ดๆมาให้ได้ดูกัน
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เวลาก็หมดลงนะครับแต่ว่าคำคมของ
ยังเหมือนเดิมครับ
มีอะไรครับ
เป็นสุภาษิตจีนครับตายอย่างราชสีห์ดีกว่าหนีอย่างสุนัขครับ
โอ้โห
เหรอคะ
ครับผม
คมไหม
คมไหมไม่คมเดี๋ยวจะมีดกรีด
คมค่ะคมคม
สาย
ไม่เอาไม่เอาร้องเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะไว้พบกับเราได้ใหม่นะคะบ่าย 2:45 น.ค่ะทางช่อง 3 แห่งนี้กับรายการ
ตะลุยเรื่องเด็ดครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
จะพาตะลุยตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด